บางครั้งการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างก็เกิดจากประสบการณ์นะครับไม่ได้เป็น มาจากตำรา บางทีเรายึดตำรามากเกินไปมันก็ อาจจะเป็นแค่ทฤษฎี ฉะนั้นบทเรียนจากการเรียนรู้ด้วยชีวิตจริงนี่ก็สำคัญกว่า หาประสบการณ์ทั้งด้านบวกด้านลบนะด้านสมหวังด้านประสบผลสำเร็จ และก็ด้านผิดหวังก็ย่อมมีกับทุกชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือว่าประสบการณ์ด้านอื่นๆก็ตาม ชีวิตเรามันหลากหลายอยู่แล้วในแต่ละวันไม่รู้เรื่องราวอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นบทกวีชิ้นนี้ ชื่อว่า ใช่ใจไม่เคยเจ็บอาจจะเป็นความรักหรือ ด้านอื่นด้วยนะครับถ้าหากเราผิดหวังแล้วก็เกิดความเจ็บปวด ก็นำเสนอด้วยลีลาของบทกวี ฉันทลักษณ์ของ กาบยานี11นะครับ ฟังดูว่าใช่ใจไม่เคยเจ็บเป็นอย่างไร ฟองฝอยน้ำลายฟุ้ง จงใจมุ่งสู่ที่หมาย ลึกเหลี่ยมและสูงลาย เพื่อล่อลวงให้หลงลม บทเรียนใช่เพิ่งเริ่ม ใช่แส่เติมสาดโคลนตม ซกงกใช่โง่งมปล่อยชีพสิ้นไม่สืบสาน ใช่ใจไม่เคยเจ็บ จะหนักเหน็บไปอีกนาน ลุกสู้แม้ซมซาน โถมลนลานตราบชีพแล้ง กู้ศักดิ์และรักศรีกอบกำดีพลีเรี่ยวแรง แต้มสีและเติมแสง แม้ค่าแพงมักคุ้มผล จมูกของเรามี ต่อชีวีไหลรี่วน ใช่แส่ให้ใครสน จมูกตนไปจนตาย จดจำที่เคยเจ็บลับเขี้ยวเล็บและเหลี่ยมลาย คลานคืบเพื่อคลี่คลายเอาไว้ซ่อมเพื่อสร้างเสริม สวัสดีครับ